ไม่รับไหว้ถ่ายอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายไม่ทันอ่ะ ถ่ายไม่ทันอ่ะถ่ายไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ค่ะ
เอาใหม่
เนต้องอยู่นานนิดนึงก็เนต้องอยู่นานนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ถึงอยู่นะก็ยังเบลออยู่ดีแหละ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของปลอมใช่ไหมคะ ใช่ กินไม่ได้นะ
พี่อยากกินแอปเปิ้ลอ่ะ
เดี๋ยวพี่
กินได้ไม่ของจริง
เดี๋ยวพี่เอาไป test ให้
จริงเหรอ
เนี่ยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นของ
ผลไม้ปลอมตะกร้าทำจากแป้งกินได้
คือผลไม้ปลอมตะกร้า
สมัยเด็กมีขนมไม้เคยกินบ้างสมัยเด็ก
ไม่ใช่
กินไม่ได้แล้วเข้าจะแล้ว
มันจะกินได้เหรอเขาจะอะไร
เป็นไงล่ะปลาร้าหนัก
แล้วต้องทำเหมือนหนูน้ำหมวกแดงสิหนูน้ำหมวกแดงอ่ะ
สรุปว่าพลาสติกขาดร่วงมาตั้ง
บอกว่าเนไปนอนแล้วนะคะ ตั้ง
เหมือนไปเก็บ
กระเป๋าแบรนด์ใหม่
ผลไม้มาก
ระเป๋าแบรนด์ใหม่
แบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์อะไร
แบรนด์
หุยวิตอง
อ๋อ
ฟรุตฟรุตวิตอง
ฟรุตสิ
ฟรุตวิตอง
ฟรีมาจากไหนเนี่ย
ชมพู
อ๋อพวกแกกินหมดแล้วปุ๋ยหมดแล้ว
ฟันชมพูเหรอ
ใช่
ปกติ
ไม่เป็นไรหรอกกล้องไม่เห็น
เป็นปกติ
เป็นอะไรกันลำไยชมพู
บาย
โอเคไปเถอะกลับบ้าน
เดินมาทางนี้